ถ้าเราเจอคำถามอันนี้แล้วเราสามารถตอบได้
อุ๊ย
มันจะทำให้ทุกอย่างมันไหลลื่นไหมอาจารย์
ไหลลื่นดีขึ้นค่ะ ถ้าเรามัวแต่ตั้งคำถามว่าทำไม ทำไม ทำไม ทำไมยังไม่สำเร็จ ทำไมถึงยังไม่รวยเหมือนเขา
โอ
ทำไมถึงยังไม่สำเร็จเหมือนเขา
้
หรือสมหวังปรารถนาเหมือนเขา
ครับ
ถ้าใช้คำนั้นเหล่านั้นมารวมกัน และใช้คำว่าช่างมันแล้ววางเฉย แล้วเริ่มต้นใหม่ล่ะ อาจารย์ว่ามันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
โอ้
ค่ะ
นี่นี่อย่างคุณเล็กเนี่ย คุณหนูเล็กบอกว่าใช้ชีวิตแบบว่างเปล่า ไม่รู้ตัวว่าชอบอะไร แบบนี้ตัวเรามีคำถามข้ามภพข้ามชาติไหมคะ
มีค่ะ
โอ้ย
อย่างนี้ก็มีเหรอ
ทุกอย่างไม่มีคำว่าว่างเปล่าพี่บ๊วย
ดีใจจังเลยชอบอะคอนเทนต์นี้ มันจะทำให้เอาจริงนะมันอย่างน้อยอะ
<laughs> คนที่มีความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีคนเดียวนะ มีเยอะเหมือนกันนะ ที่รู้สึกว่างเปล่า ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะ
ไม่รู้ว่าทุกวันนี้งานที่ทำอยู่
จริง
ไม่รู้ทำไปทำไมอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ จริง ใช่ไหมคะอาจารย์นี่ก็เป็นคำถามเหมือน
ใช่ค่ะพี่